โอ้โหแล้วเล่นเป็นลินครับผม skin ใหม่เสียด้วยฮะ ลิน skin ใหม่นะจ๊ะแม่จ๋า skin น้ำแข็งอะจ้ารู้จักไหมจ๊ะแม่ โอ้โห แล้วก็ไม่แพ้กันครับผมมีชุดไฟมาด้วยแล้วจังหวะโอ้โหโอ้โหจังหวะง้างฟันแต่ดันโดนตันไปเสียก่อนนะ แล้วยังไงครับผมเหมือนจะแจ้งแล้วครับผมว่าฉันโดนไล่อยู่นะแล้วพับเลยรออะไรจ้ะแม่ แล้วยังไงฮะแล้วเขาเฟดไล่ครับผม โอ้โห โอ้ยสเต็ปขาล้อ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 ครับผม เดี๋ยวจังหวะนี้เข้าแม้เทพครับสเต็ปหน้าต่างไปก่อนหนึ่งทีฮะ เอายังไงดีเอาเอาวิจังหวะจะล็อกหลบกลับไปที่เดิมครับผมแล้วจังหวะนี้จะเข้าไม้ทันหรือเปล่ามันไม่เข้าไม้อะสิครับเหมือนจะเนียนข้างตู้ไปก่อน <laughs> เอาล่ะครับผมเหมือนจะได้แขวนแต่ได้เครื่องไปก่อนแล้วกัน แล้วมีคนเนียนอยู่แถวนี้ที่จะช่วยฮะ เอายังไงดี เขาแวะมากระทืบเครื่องก่อนนะ แล้วยังไม่จับเครื่องกันต่อครับผม แล้วคอเด็ดเขามีสปินครับผมสับตีนแตกจังหวะมาช่วยทันนะ แล้วยังไง จะวิ่งแทงให้ด้วยครับผมจังหวะนี้แล้วแทงให้นะแล้วแทงให้เพื่อนหนึ่งครั้งครับผมแล้วฉีกตัวเองออกไปฮะ แล้วยังไงครับไล่สิครับเหมือนจะไล่ซ้ำต่อเลยฮะกะทืบไม้ไปก่อนครับผม เหมือนจะไล่ปิดให้ได้ฮะ แล้วเขาสเต็ปหน้าต่างไปโอ้โหดอกนี้ทำไมมันตีไกลเสียเหลือเกินฮะ โอ้แล้วจังหวะมาจ้าเอกันอยู่พอดีกันสองคนนะผมระหว่างซาลีน่านะ เข้าหลังซาลีน่าไปก่อนนะ โอ้โห แล้วฉีกตัวเองออกมาครับเมกโทมัสนะ เอาไง regroup กันก่อนครับซาลีน่ากับเมกโทมัสนะ แล้วได้ phase สองของเนียไปเลยฮะ อืมตัดมาตรงนี้ปั่นไฟแตกพอดีครับผมคอเด็ด เอายังไงดีฮะ แล้วตรงนั้นเขา regroup กันเสร็จเรียบร้อยครับผมระหว่าง เมกโทมัสกับซาลีน่านะเอา จังหวะจะเนียนไปช่วยครับผมแต่ killer ดันเจอครับแล้วก็ fade กลับมาดักอยู่หน้า hook ฮะ แต่เขาไม่มานะสิครับผมอุตส่าห์มารอ แล้วเมกโทมัสเอาไง จะยัดช่วยตรงนี้เลยไหมฮะ โอ้โหเนียน ยังเนียนอยู่ ยังเนียนอยู่ฮะตรงนี้ แล้วเครื่องคอเด็ดประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว เอ้าจังหวะจะมาช่วยครับผมโอ้แล้วเหมือนจะเข้ามาแทงกันสองคนเลยครับผม จะเข้ามายัดกันสองคนให้รู้แล้วรู้รอดไปครับผมเอายังไงจะดึง เอ้าจังหวะนี้พลาดครับผมโดนดึงหลังฮะ แล้วโดนแล้วเมกโทมัส โดนฟันด้วยแล้วจะได้ล้มอีกคนนะผมแล้วเครื่องที่สองก็ติดตามมาฮะ โอ้เกมตึงเลยครับอย่างนี้ โอ้เกมตึงครับผมเกมตึงฮะ เฟดไปไล่ที่เฉยๆครับผม
เดี๋ยว
จ๋า
ไอ้เมื่อกี้ที่มันตีข้ามหน้าต่างไกลๆเมื่อกี้มันเป็นเพราะว่า perk ไอ้นี่นะ perk killer นะ
เออ
โอเคนะ
ดูอยู่ดู perk killer อยู่ เอายังไงดีล่ะ เอายังไงดีล่ะ ตรงนั้นมีเพื่อนเราสองคนที่โดนห้อยตรงเตงกับนอนอยู่ครับ โอ้แล้ว killer เขาหัวหมอสุดๆครับผม เหมือน fade มาไล่แล้วก็ fade กลับเฉยๆครับให้ระแวงเล่นๆไปก่อนฮะ โอ้โห เจ้าจอร์ด เข้าเฟสสองครับผมสำหรับซาลีน่านะ แล้วตรงนี้ยังกระดืบกระดืบอยู่ครับผมสเต็ปขาเลาะฮะ แล้วยังไง ยังไงเขาเด็กเขามีสปินไง โอ้แล้วสวน แล้วสวนครับผม จังหวะสวนเหมือนจะรอดอยู่แล้วฮะ เอายังไงดีครับสำหรับเม็ก อืมจะเข้ามาช่วยตรงนี้มันไม่ได้ฮะจังหวะเขามาดักพอดีฮะ นั่นแหละครับผมโอ้โห ถ้าเป็นลินแพดเก่านี่น่าจะล้มไปแล้วฮะ แต่จังหวะนี้หูฟังมันดีจัดๆเลย แล้วตัดสินใจอุ้มเลยฮะ แต่ตรงนี้เขาดึงกันเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วแตกจ้ะ สเต็ปขาเลาะแตกจ้ะแม่จ๋า แล้วเขามาข้างหลังจะฝืนฮิวกันจนเสร็จครับผมแล้วตรงนี้ โอ้โห ไม่ได้กะจะแทงให้ครับผม เหมือนจะ save ซาลีน่าแล้วให้ตัวเองตก phase ไปฮะเหมือนว่าตัวเองน่าจะโดน phase แรกครับสำหรับคอเด็ด แล้วสถานการณ์ตรงนี้เครื่องมันไม่เดินเลยสิครับสำหรับ Mori Sensei นอกจากเครื่องไม่เดินแต่ผู้เล่นน้อยลงด้วยฮะ อืมฮึ แล้วไม่ไปไหนด้วยครับผมแล้วฟันลมเล่นไปก่อนนะ killer แล้วตรงนี้เขา regroup กันเสร็จแล้วครับปล่อยซาลีน่าปั่นไฟชิวๆไปฮะ คนที่ห้อยตรงเตงอยู่ตรงนี้รู้สึกปวดคอปวดไหล่เหลือเกินแล้วดึงหลุดออกจาก hook ไปเลยฮะ เขามีหลุด hook หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมแต่เอาตัวรอดได้ครับผม โอ้โหแล้วลงมาแบบมีสปินเสียด้วยฮะ เอายังไงดีฮะ ลากใส่เพื่อนหรือเปล่าวะเพราะเพื่อนก็ปั่นอยู่บ้านใหญ่เหมือนกันนะ เหมือน killer เขาจะ fade ตามมาอยู่แล้วสวนครับผมอือหือ จังหวะสวนกับจังหวะไล่ทำไมหูฟังดีกันทั้งคู่ฮะ ลินก็รู้ว่าจะสวนครับผม ส่วน เซอร์ก็รู้ว่าลินมาทางไหนเหมือนกันนะ แล้วตรงนี้เครื่องประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ เมกเอายังไงดีเมก เมกเอายังไงดีเมกแล้วเครื่องที่สามก็ตามมาฮะ เขาไล่หรือเปล่าโอ้เขาไล่ครับผม เขาเฟดมาไล่ครับผม โอ้โหแล้วเจ็บอย่างนี้จะช่วยได้หรือเปล่าฮะ แล้วช่วยได้ครับแต่ตรงนั้นเขาหน้าขมำไปแล้ว แต่เมกเขาหน้าขมำไปแล้วฮะช่วยตรงนี้ช่วยได้แต่ตรงนั้นเขาหน้าขมำไปแล้วสิครับ แล้วปล่อยให้เมกล้มไปฮะเหมือนจะแทงเฟดกันไปครับผม สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเป็นไปฮะ แล้ว regroup กันครับสองคนชิวๆตรงนี้ แล้วเรียบร้อยครับ regroup กันเสร็จเรียบร้อย เอาจังไหนดีล่ะ อีหล่าข้ามแพง แล้วปั่นไฟเลยฮะสำหรับคอเด็ด แล้วเขาเฟดมาเช็คว่ามีใครมาช่วยหรือเปล่าครับผม ว่ามีใครมาแจ่นแหลนอยู่แถวนี้ไหม แล้วเฟดฮะ เหมือนได้ยินเสียงเครื่องครับเฟดมาเช็คหน่อยแล้วกัน โอ้โหจังหวะเฟดมาเช็คแล้วเขาก็เปิดโอกาสให้เขาช่วยไปด้วยฮะ แล้วยังไงตัดสินใจไล่คอเด็ดเลยหรือเปล่า แล้วตัดสินใจเหมือนจะไล่คอเด็ดฮะ แต่มันหลงครับเขาสวนนะเมื่อกี้ แล้วยังไงจะสวนแล้วยังไง แล้วฉีกตัวเองมาเล่นบริเวณแมทเทพฮะ โอ้โห จังหวะจะเนียนครับผมแต่มันไม่เนียนนะ เขาง้างฟันมาเลยครับผม แล้วเหมือนจะปิดบัญชีไปเลยฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับผม สองเซอร์กับสองเครื่องกับหนึ่ง killer ฮะ ตอนนี้ไม่รู้จะพากยังไงเกมมันตึงเหลือเกินนะ แล้วจังหวะมาเช็คตรงนี้กระทืบเครื่องไปก่อน แล้วดันเจอบูนเสียด้วยฮะ โอ้โหแล้วตรงนี้ เอ้าเหมือนจะจ้าเอกกับเมกโทครับ เมกโทมัสยังไงสเต็ปตรงนี้มันไม่มีไม้แต่โอ้โห มันไม่มีไม้เล่นนะตรงนี้ แล้วโดนเข้าที่หลังไปก่อนหนึ่งที เอาจังไหนล่ะ เอาจังไหนล่ะ เอา เมกโทมัสเขาพับไม้ไปแล้ว <laughs> จังหวะตัดไม้ดีคือเขาพับไม้ไปแล้วอะ killer แล้วเหมือนจะหลงด้วยฮะเพราะเมกโทมัสเขามีใจแกร่งนะจ๊ะ โอ้เขามีใจแกร่งครับผม เขาเลยเอาตัวรอดตรงนี้ได้ฮะ แล้ว killer เหมือนจะหลงหรือเปล่า เหมือนจะหลงจริงๆด้วยฮะ โอ้โหหลงฮะ แล้วพับไม้เรียกครับผม โอ้โห ยืนวัดใจครับผม ยืนวัดใจไปเลยฮะเมื่อกี้ แล้วตรงนี้ยังเสกโทเทมอยู่ฮะ แล้วเรียบร้อยครับ เอา <laughs> จังหวะจังหวะเฟดมาแล้วเจอเลยครับผมโอ้ ผมกำลังเผลอพอดีกำลังหยิบน้ำกินพอดีครับผมโอ้โห แล้วพาตัวเองไปเล่นบริเวณใกล้ๆบูนโทเทมครับเพื่อจะปิดรอยเท้าแล้วตีลมคมกริบไปก่อนนะ แล้วไล่เลยครับผม killer ถ้าไล่ล้มก็คือจะปิดบัญชีได้เลยครับผมและก็เรียบร้อยครับหน้าขมำไปก่อนนะ แล้วก็แขวนเอาเลยครับผมเรียบร้อยฮะตุยไปเลยฮะ แล้วจะมาปิด เกมตรงนี้ เลยหรือเปล่าครับ killer fade เลยหรือเปล่า แล้วเหมือนจะได้ยินเสียงท่อบริเวณนี้ด้วยฮะ นี่มีการบอกว่าท่ออยู่นี่นะ แล้วแขวนไปเลยครับผม แล้วก็ได้ ปิดท่อตรงนี้เสียด้วย โอ้ เพิ่งจะเห็นการเล่นของถั่วซังก็วันนี้แหละครับผมยังไม่เจอใครรอดสักคน <laughs> โอ้โหแล้วปิดเกมไปเลยครับแต้มอย่างเยอะฮะ
โอ้
แต้มอย่างเยอะครับผม
โอเคนะ แคปนะ
อ้าว
อ้าวเดี๋ยว
เอาเขาเล่นจบแล้วเหรอพี่
จอไม่มา แอบไปเดียวเดี๋ยว
ใช่
จบเลยครับผม killer อยู่ที่ สามหมื่นเก้าสิบสอง แต้มเลือดนะ ส่วนเซอร์ครับแต้มสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต้มเลือดนะครับต่ำสุดอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยแปดสิบห้า แต้มเลือดครับผม จี จี ครับผม